สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือ episode นี้นะครับเป็นของเรือคาตามารานนะครับผมเรียกว่าเรือ ไอ แปด นะครับข้างหลังผมนะครับก็เป็นนี่นี่ทางนี้รถไถ เราทำมาประมาณเดือนกว่าเพื่อจะเอาเรือ ไอ แปด ลงน้ำ และนี่ก็คือเรือ ไอ แปด นะครับเดี๋ยวรถไถจะเอาลงน้ำแล้วผมตัดตอนไปเยอะเลยเพราะว่าเราเนี่ยลากมาจากอู่ทับสแกเพื่อมาทำตรงหน้าเจ้าท่านะครับต้องขอโทษพี่ๆน้องๆชาวประจวบด้วยนะครับชาวเรือด้วยที่ผมอะเอาเรือ ไอ แปด มาเกะกะทางขึ้นลงนะครับวันนี้ลงน้ำก่อนก่อนน้ำจะลงนะครับตอนนี้ขณะนี้เวลาสองทุ่มนะครับและเดี๋ยวเราไปที่แม่น้ำแม่กลองแล้วพาเจ้าเรือ ไอ แปด เนี่ยไปดูวาฬกันนะครับ
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something.
<laughs> ลงน้ำเรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่บนชั้นสามของเรือ ไอ แปด ที่เอาไว้ดูวาฬที่แม่น้ำแม่กลองนะครับ โตโต้กัปตันโตโต้ก็เอาสปีดโบ๊ทสองเครื่องของเราเนี่ยลาก ไอ แปด ไปก่อนเดี๋ยวเราไปหลบที่ บริเวณหัวบ้านของอ่าวประจวบนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปที่แม่น้ำแม่กลองกันดีกว่าครับ
Yeah.
Then all you really need is
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, yeah. Hype and I'm loud, I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down, I got hope.
One eternity later.
และตอนนี้เราถึง แม่น้ำแม่กลองแล้วครับแต่ว่าขับรถมานะพี่เทิดอ่ะให้โตโต้เขาขับเรือมา สิบสอง ชั่วโมง เอ่อเรือตอนนี้จอดอยู่ในวัด วัดใหญ่เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ อ่ากลับกล้องและนี่จุดลงเรือดูวาฬวัดใหญ่ มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูโตโต้คือกัปตันโตโต้เนี่ยเขาก็รักลูกพี่เขานะเขาบอกว่าลูกพี่ขับรถตามมาแล้วกัน เดี๋ยวผมขับมาเองโตโต้ออกมาสามทุ่ม ถึงเก้าโมงเช้าครับ <laughs> สิบสองชั่วโมงเต็มๆวัดนี้คือบรรยากาศดีมากนะทุกคน คือเขาติดกับเขาเป็นเหมือนสามเหลี่ยมทองคำเลยอะเนี่ยติดแม่น้ำแม่กลองเลยนี่โอ้ยแต่น้ำลงเยอะแฮะ นี่เรือจอดอยู่นี่เรือจอดอยู่นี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 ่ ไปไปไปเดี๋ยวลงก่อน อ้าวเรือมาแล้วทุกคน นี่นี่นี่เมื่อคืนก็ให้พี่โตโต้นะเขา ขับมาคนเดียวมากับเด็กเรืออีกคนนึงนี่อันนี้ชื่อน้อง ไอ แปด River Yacht นะครับ <laughs> อยากเห็นข้างในสิท่าเดี๋ยวพาไปดูข้างใน นะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่า นี่หกสิบสามฟุตนะครับ เรือสองชั้น ก็เป็นเรือเก่าที่เอามาบิ้วใหม่นะครับ พาไปดู นี่มีห้องแอร์ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนก่อน เป็น sidewalk นะครับ หัวเรือเนี่ยเป็นไม้สัก เมื่อคืนก็คลื่นแรงก็เลยเอาสมอตัวใหญ่มานะฮะ นี่หัวเรือเป็นไม้สักแล้วก็ใช้พื้น พี วี ซี โฟมปู เอาเอาเอาง่ายๆกันร้อนนะครับกันร้อนกันร้อน แล้วก็ข้างบนก็เป็นที่นั่งอย่างนี้ นี่กัปตันพอดีสายคันเร่งคันเกียร์มัน มันยาวไปหน่อยก็เลยต้องไปทำนะฮะอันนี้ เอาเรือมาวิ่งดูวาฬก็ถังขยงถังขยะก็พร้อมแล้วต้องมีหลักๆของการดูวาฬก็คือต้องมี จี พี เอส จี พี เอส เอ เอส แล้วก็วิทยุมดดำนะฮะนี่ป้อมขับของเรา ในป้อมก็จะเป็นเครื่องยามาฮ่านะครับ วัดน้ำวัดน้ำมันนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำบิวปั๊มไฟไซเรนไฟอะไรต่างๆก็ติดสติกเกอร์บอก นี่เป็นที่นั่งข้างบน นะครับชั้นสอง เรามีชั้นสามด้วยนะ แต่ชั้นสามก็จะมีโซลาร์เซลล์มีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามก่อน ขึ้นไปชั้นสามจริงๆชั้นสามนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ให้ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันสูง นี่ชั้นสามอยู่บนหลังคาข้างบนชั้นสามเนี่ยจะมี โซลาร์เซลล์หนึ่งแผงแล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งแผงเป็นสองแผงแล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะมีไฟไซเรนนะครับแล้วก็ มีแผงโซลาร์เซลล์อีกสองแผง นี่ครับข้างหลังก็นี่สูงนะถือว่าสูงนะยืนเทียบเท่า กับหอระฆังเขาเลยอะ ข้างหลังนี่แม่น้ำแม่กลองนะฮะ สวยงามนะพระอาทิตย์กำลังจะตกนะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างดีกว่า ชั้นล่างชั้นล่างที่มีแอร์ อ่ะตัดมาข้างหลังนี่นะครับเป็นที่นั่ง leisure ไว้ชิลๆส่วนเบาะสีส้มก็เป็นที่นั่งเอาไว้เวลาดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมีที่นั่งข้างหลังอีกเป็นที่นั่งเอ่อ แล้วก็ที่นั่งที่เป็น leisure เนี่ย เราก็เอาไว้คุมเครื่องยนต์นะฮะ เอา นี่ ทริป พาไปดูข้างในดีกว่า นี่นะครับข้างใน นี่ข้างในมีทีวีมีแอร์ นะครับที่นั่งข้างในนั่งจะได้อยู่ประมาณสามสิบคนชั้นเนี้ยนะครับ ก็มีบาร์ มีบาร์ เริ่มจากท้ายเรือเข้าไปเลยดีกว่า ซ้ายขวานะครับ sunbed นะครับ แล้วก็ไล่มาเป็นห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชายฝั่งขวานะครับ เปิดไฟจุ้งติดเรียบร้อย ห้องน้ำอยู่ในนี้ นะฮะ เป็นบันได บันไดก็อาจจะเป็นบันไดลิงสักนิดนึง แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นห้องน้ำหญิงนะฮะ เหมือนกัน นี่ มี ชักโครกมี อะไร อ่างล้างมือ เข้ามาซ้ายมือเป็นบาร์นะฮะ เป็นบาร์ แล้วก็โซฟาเอาไว้นั่ง พักผ่อน outdoor ส่วนเข้ามาเป็นห้องแอร์ โอ้โห เย็นเลยอ่ะ เย็นเลยทุกคน โอ้ข้างนอกร้อนมาก พอเข้ามาในในห้องแอร์ก็เย็นเลย นี่ผมเรียงชุดวันนี้ไว้ วันแรกเนี่ยลูกค้าประมาณ สามสิบ ท่านกับกับเรือของลูกค้าเราอะนะฮะ เราก็จะไปออกทริป กับเขาด้วย เพื่อจะไปถ่ายวิดีโอทำนั่นทำนี่ แล้วก็เอา footage ให้ลูกค้าเอาไว้ทำมาหากิน มีทีวีนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยนั่งได้ สี่สิบ คน ข้างในนี้นะครับห้องแอร์นี่นั่งได้ สี่สิบ คน มีแอร์สองตัว นะฮะ
A few moments later.
<laughs> กระโดดมาที่เรือ วันนี้ผมก็เลยเช่าเรือของพี่ทาตีนะครับ เป็นเรือที่เขาไว้ลอยอังคารก็ตอนที่เรามาถึงที่นี่เราก็มีไอเดียว่าเราจะล่องเรือเพื่อดูเรือเราเอง ก็เลยเช่าเรือพี่ทาตีนะครับ มาลอยอังคารก็แน่เนี่ยกำลังวิ่งมาที่เรือเรา <laughs> เรือพี่เขาไว้ลอยอังคารเขาก็ เอ่อถ้าใครมีโอกาสนะครับ อยากจะมาลอยอังคารหรือจะมาอยากจะมาเหมาเรือของพี่ทาตีก็ มาได้เลย search เลยว่าเรือพี่ทาตี ที่ แม่น้ำแม่กลองอะนะครับ นี่ข้างหน้านี้เป็นเรือเราสีน้ำเงินเดี๋ยวซูมซูมซูมนี่ กำลังเข้าไปแล้วไปดูต้องไปดูต้องไปดู เออ โอ้โห มันก็หล่อนะเนี่ย ชมเรือตัวเองละ เนี่ย โอ้โห สีน้ำเงิน ไปดูวาฬสีน้ำเงินก็ต้อง ทำเรือสีน้ำเงินนี่แหละ อ่า ไปกับนี่คน เอา ฮัลโหล สวัสดีครับเน่ <laughs> น้องเทิดเอง
I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah.
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, Yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah.
Yeah.
Then all you really need is hope.
Yeah. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. I'm the one that could show to myself I could go all the way to the top, can't stop. I'm a soldier, always closer till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward, motor, never slower. Get to know ya, don't come make me jump my shoulder. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe, is in the mind.